การที่เราจะทำเต็มใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเนาะเหมือนแบบว่าทำได้เยอะทำได้ไม่เหนื่อย มันก็เหมือนต้องผ่านการแบบไปช่วยคนอื่นมาแล้วนะ ว่าเหมือนแบบทำอย่างนี้ทำให้คนอื่นได้ทำไมทำของตัวเองไม่ได้วะอะไรเงี้ย
และอีกอย่างหนึ่งก็คือรู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไรอะ อย่าง ที่กลับมาบ้านใช่ไหมทำแล้วรู้สึกว่าไม่เหนื่อยทำอะไรก็ไม่เหนื่อย
นี่พี่เกดตรงนี้มีกองอันนี้
เพราะว่ารู้สึกว่าเราทำแบบแทนพ่อแม่ไงทำเป็นแขนขาพ่อแม่
เมื่อวานหนูได้ยินแม่บอกว่า
ถ้าเราไม่ทำ พ่อแม่ต้องทำอย่างเงี้ย
เมื่อวานได้ยินแม่คุยกันนะรวยว่า นารวยบอกว่าเก๋มาช่วยได้เยอะเลยดิแม่บอกเบาแรงเลยล่ะไอ้เก๋มันเก่ง แข็งขัน เดี๋ยวว่าแม่ชมพี่เก๋เมื่อวาน ตอนที่ไปขุดหน่อกล้วยเขาก็ชม บอกถ้าไม่ได้เก๋แม่เลยบอกว่าไอ้นารวยไม่อยากให้ลูกกลับเลยสิ
อ้าวพี่ตื่นมาบางทีแบบเมื่อยมือเจ็บมือปวดขาพี่รู้เลยว่าถ้าเราไม่เมื่อยเนี่ยนะคนขาเมื่อยตรงของเราตรงเนี้ย ก็ไปตกที่แม่ไง แล้วก็ต้องคูณอีกกี่เท่าวะ
แต่ตอนนี้เหมือนพ่
ขนาดเราอายุแค่เนี้ยเรายังรู้สึกเหนื่อยมากเลยนะบางทีแบบไม่อยากตื่นเลย
อเขาไม่ได้ทำไม่ไหว
ไม่ใช่ไม่อยากตื่นไม่อยากลุกมันเหมือนเมื่อยไง
ไม่อยากตื่น
ไม่ใช่ไม่อยากตื่น
รีบเปลี่ยนคำพูดเลย
อยากตื่นอยากตื่น
โอ้บรรยากาศดีมากค่ะข้างหลัง
พูดผิด
อันนี้สาโคกหนองนานะคะ ตอนนี้มาช่วยทำพืชผักสวนครัวก่อนนะคะ ทำหลายที่เลยค่ะตัวนี้ อันนี้กล้วยข้างหลังก็ของเรานะคะ
อันนี้มันจำเป็นไงลุงขอให้ทำไงที่มันว่างอยู่ก็เสียดายไงมันที่มันติดที่เราไง แล้วก็เดี๋ยวมันเป็นหน้าฝนแล้วด้วยอ่ะเราก็ แค่ไถก็แค่แบบ
เราเตรียมดินไว้ก่อนนะคะ
เตรียมดินเตรียมปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาฟางห่มไว้แล้วก็เดี๋ยวเอา ขี้วัว มาโรยแล้วก็ปุ๋ยหมักไอ้น้ำจุลินทรีย์ ไอ้ขี้วัวของเราก็หมักผ่านการหมักก่อนไง
ขี้วัวเราหมักยัง ขี้วัวเราหมักมาแล้วเหรอ
ใช่แล้วมีแล้วขี้วัวที่หมักไว้ไง
ที่ไหน